สวัสดีครับ นี่คือนัดบอกต่อ นัดบอกต่อวันนี้พาทุกคนมาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำบุญถวายสังฆทานกันนะ ก็เลยจะเอาบุญมาฝากทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ หลังจากทำบุญกันแล้วนะครับ ภายในวัดก็ยังมีสวนหย่อมแล้วก็สวนต้นไม้นะที่ร่มรื่นมากๆเลย เหมาะกับการนั่งพักผ่อนแล้วก็ดูปลาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ การเดินทางยังมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนผ่านด้วยนะทุกคน สามารถลงที่สถานีวัดพระศรีได้เลยนะครับ และท้ายคลิปแบบนี้นะครับ นัดก็แค่อยากบอกต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ